สวัสดีครับ หน้าจอนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ระบบงานของรายงานการปิดรอบประจำวันของพนักงาน drink นะครับที่ได้ปรึกษากับทางคุณลูกค้าเมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่ออกแบบมาจากการ get requirement นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราติ๊ก option ว่าแสดงข้อมูลทั้งหมดก็คือข้อมูลพนักงานที่ drink ทั้งหมดณประจำวันที่ที่เราเลือกตรงนี้ก็คือในตัวอย่างคือวันที่ 4 เดือน 8 ปี 2558 ก็คือยอดขายของวันนี้ ถ้าเลือกเฉพาะพนักงาน drink ที่นั่ง drink ทั้งหมด มันจะโชว์ขึ้นมาที่ปิดรอบกับไม่ปิดรอบมันจะรวมกันทั้งหมด แล้วก็ทางสีชมพูข้างล่างก็จะรวมยอดเงินของพนักงาน drink ที่ปิดรอบแล้วต่อวันเอามาให้โชว์ตรงนี้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเลือก option ว่าพนักงานที่ยังนั่งดื่มกับลูกค้าอยู่ และตอนนี้สมมุติว่าเราอยากจะต้องปิดรอบแล้วเนี่ยเราเลือก option นี้ปุ๊บมันจะเลือกเฉพาะพนักงานที่นั่ง drink กับลูกค้าอยู่แล้วเท่านั้นที่ยังไม่ปิดรอบนะครับ ก็ถ้าเรากดปุ่มคำว่าปิดรอบปุ่มนี้นะฮะรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้เนี่ยมันก็จะเอาตีเวลาตี 2:45เนี่ยไปใส่ไว้ในเวลาสิ้นสุดก็คือมันจะคำนวณ drink ให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ อันนี้พอดีว่ายังไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นการ get requirement เท่านั้นนะครับ ก็กดปิดรอบปุ๊บมันก็จะเอาตี 2:45เนี่ยมาใส่ไว้ในช่องนี้ แล้วก็ทำการคำนวณเรื่องของรอบมาให้อัตโนมัติทันทีนะครับ พร้อมกับสามารถจะพิมพ์ออกมาเป็นใบสรุปปิดยอด ให้ดูทุกคนได้นะครับว่าของประจำวันที่ 4 เดือน 8 เนี่ยนะครับ มีพนักงานที่เฉพาะพนักงาน drink ทั้งหมดเนี่ยกี่รายและรวมยอด drink ของทางร้านทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งสามารถพิมพ์รายงานสรุปออกมาได้นะครับ อันนี้เป็นโดยภาพรวมที่เราทำการวิเคราะห์ออกมานะครับถ้าเกิดว่าถูกต้องวิเคราะห์ถูกต้องแล้วก็ตรงกับสิ่งที่ทางคุณลูกค้าต้องการทางเราก็ทำการทำเสนอราคาให้ลูกค้าต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ